นี่แหละเป็นช่วงที่แบบดีมากเลยไอ้เหี้ย ไอ้ทำการ ผมจะทำการตายแล้วไม่อยู่แล้ว
เออไม่มีคนเลยอ่ะให้บนบ้าน L บนบ้าน L ได้อยู่นะ
เฮ้ยผมเห็นไอ้
บนบ้าน L ได้พี่
พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่
บนบ้านบนบ้านบนบ้านขึ้นไปขึ้นไปบนบ้านบนบ้านนี่ได้เฮ้ยมีคนด้วย
ขึ้นมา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 
<laughs> สวยสวย
ไอ้
ขึ้นไปขึ้นไปมีคนมีคน
ไอ้ ติด
นี่นอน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 
เร็วนอนเร็วนอนนอนนอน
เร็วเร็วเร็ว ขาขาเอา เขา เรียกเลยเรียกเลยเรียกไอ้ดอกเลยเรียกไอ้ดอกเลย
เอาละฮะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็
เออมันถึงเวลาดิ
ได้เวลาแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เฮ้ยไม่มา
เออเดี๋ยวเราเดินมาดูว่ามันจะมีคนมาเก็บว่า
เราดู ไปไป
เลยยัง
ไป
เรื่องที่เอาสองที่พร้อมกันเลยไงเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสองที่พร้อมกันแล้ว
ดูนี่ไม่ได้มีคนมาวะ
ไอ้ดับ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 
มีคนมีแต่มีคนนั้นมีคน ยิงกันแล้วยิงกันแล้วนี่นั่งเฉยนั่งเฉยพี่ แล้วไอ้ดำวะ
ไอ้ดับไอ้เหี้ยไอ้ดับตกมาแล้วไอ้ดับตกมาแล้วสองอัน
ไอ้ดำวะ เฮ้ยเฮียไอ้ยิงยิงยิง เรามันเก็บอะพี่เรามันเก็บอะเรามันเก็บอะเราเนียนอยู่ ไม่มีใครมาเลยอ๋อ ไอ้วิ่งมากันหน่อยดิวัยรุ่นเฮ้ยพี่มี
เฮ้ยมี ไอ้เหี้ย
เราอย่าพึ่งเราพึ่ง ไม่เห็นเรา ไม่เห็นเรา ไม่เห็นเรา
ไอ้เหี้ยไม่
แต่เรายังไม่รู้เลยว่าไม่มีใครเก็บไอ้ดอกพี่
ไอ้เหี้ย ไม่แบบไอ้เหี้ย
มันมา มันมามันมา มันมามันมามันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มันยิงกันแล้วมันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้ว
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันยิงกันเองมันไม่เห็นเรา
มันใส่กันเลยมันใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
มันไม่เห็นเรา ไม่เห็นเราจริง
เสียงมีคนมาเสียงมีคนมา
มันไม่เห็นจริงๆกันอะ เฮ้ย
เสียงมีคนขึ้นมา
เฮ้ยมันเหมือนเลงเรา เฮ้ยเสียงมันขึ้นมา ไม่เห็นเรา
มันยิงกันแล้วมันยิงกัน
พี่ไม่เห็น
มันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้วมันใส่เดี่ยวกันแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
เหี้ยแล้วก็ไม่เห็นไอ้นั่น
ไม่เห็นเรา พี่ผมมีระเบิดเหรอวะ
ไอ้เย็นเย็นไว้
ไม่เห็นเหรอ มันยิงกันเอง
ยิงกันแล้ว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 
มันไม่เห็นเราพี่มันเก็บมันเก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บมาตายแล้วมาละ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไป
แต่เหมือนข้างล่าง เฮ้ยพี่อันนี้
เร็วหนีหนีหนี
ไม่วงมาว่ะ
ไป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 กูอยู่แล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว วิ่งวิ่ง วิ่งไปกลางวงวิ่งไปกลางวง
ขับรีบมา ขับรีบมาขับรีบมา
โหวงแรงว่ะ มีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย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 
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ไอ้เหี้ยกล่องแตก
เจ็บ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 พี่ไปไปวิ่งวิ่งนี่เข้าวงวิ่งเข้าวง วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
กูสนใจแล้วกูวิ่งแล้วกูสับปีนมา
วิ่งมาเลย วิ่ง
เราด้วยเรากูด้วย
วิ่ง วิ่งวิ่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งนี้นั่งตรงนี้
ไอ้เหี้ย
นั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้นี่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  นี่นี่ไหนวะนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่วัน
นอนนอนนอน
พี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นอนนอน นอนนี่เลยลุก ลุกลุกลุก สวย สวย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  วงอยู่ตรงเราวงอยู่ตรงเรา ไม่น่ากลัว วงอยู่ตรงเรา
นี่ทางเดียวอ่ะไอ้เหี้ยไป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 
พี่วิ่งมาดิพี่วิ่งมาพี่วิ่งมาดิเดี๋ยวผมจะเป็นถังพี่วิ่งมาเลย พี่วิ่งไปพี่วิ่งแล้วผมเป็นถังวิ่งตาม แม่อยู่ข้างล่างนะผมว่า
มีแถวนี้เปล่าวะ
เหลืออยู่ตัวเดียวเหลืออยู่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยนอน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 
ตรงนี้มันเนียนว่าวะตรงนี้นี่นี่พี่ตรงนี้นี่นี่นอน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  นอนเลยพี่นอนแล้วเข้ามา
เฮ้ย เสียง
เอ้ยหันหน้าทางนั้นแหละสวยสวยเพราะว่ามันน่าจะเอ้ยพี่คืออะไรมันคือทางพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เห็นแบบว่าไม่เห็นแบบว่าไอ้เหี้ย
มัน พี่มัน นี่เหรอวะ
เอ้ยไม่เห็น
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้
งงเหรอไอ้เหี้ยงงอยู่ไอ้สัส
เอาไหมเอาไหม
กล่องอะไรมาตั้งตรงนี้วะ
เอาไหม
อะไรมาตั้งตรงนี้ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมันจริงมันดิ ไอ้เหี้ยไม่เห็นแล้ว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 
มันไม่
โคตรเกลียดไอ้เหี้ย
มันไม่เห็น
ยังโคตรเกลียดเลย
<laughs>